ก่อนนะคะคุณผู้ชมกลับมาช่วงหน้าค่ะพี่น้องชาวใต้ไปดูสถานการณ์กันหน่อยนะคะฝนตกหนักต่อเนื่องมา2วันแล้วน้ำป่าทะลักลงมาท่วมบ้านเรือนประชาชนดูสภาพน้ำบางจุดท่วม3เมตรต้องอพยพผู้สูงอายุออกจากบ้านกันแล้วติดตามช่วงหน้าค่ะ
เพราะเชื้อไวรัสจัดการยากขึ้นเดตตอสเปรย์ฆ่าเชื้อโรคที่สุดของการช่วยปกป้องจากเดตตอสเปรย์ฆ่าเชื้อโรคได้ถึง 99.9% ฉีดได้ทั่วถึงมากกว่า 100 พื้นที่ในบ้าน เดตตอสเปรย์ฆ่าเชื้อโรค
ได้เวลาส่งความสุขให้กันกับโตโยต้าส่งต่อความสุขทั่วกันวันนี้ซื้อรถโตโยต้าหรือแนะนำเพื่อนออกรถก็รับสิทธิ์ลุ้นรางวัลด้วยกันรวมมูลค่ากว่า10 ล้านบาท ถึง 31 ธันวาคมนี้
We are Fresh เราคัดความสดจากเกษตรกรโดยตรง สดจริง We are Fresh ต้องสดจริงเท่านั้น ถึงได้ไปต่อกับ We are Fresh เพราะที่นี่เราคัดสรรคุณภาพเพื่อความสดอร่อย ผักผลไม้สดๆจากสวน เนื้อสัตว์ คัดสรรคุณภาพ เบเกอรี่และอีกมากมาย ใครๆก็ We are Fresh ที่ Big C เท่านั้น
พบลูกอมครูเพ็ญศรีเผ็ดสเปิร์ตปราดได้แล้ววันนี้ทุกร้านค้าทั่วประเทศ
ถ้าชอบอากาศเย็นแต่กลัวผิวแห้งเสียแบบนี้ วาสลีนให้คุณได้เต็มที่กับชีวิตไม่ต้องกลัวผิวแห้งเสีย ใหม่วาสลีน Deep Restore พร้อม Ceramide Booster ให้ผิวดู strong ชุ่มชื่น 24 ชั่วโมง พิเศษแพ็คคู่ 199 บาท ถึง 15 ธันวาคมนี้
พฤหัสบดีนี้พบกับ ออฟปองศักดิ์ หญิงรัฐา แกงส้มธนทัศน์และผู้ช่วยปุยฝ้ายณัฐพัฒน์
พี่กบพี่แท่งพี่ตู่ภพธร
นี่เก่งเก่ง
โอ้ยทำเก่งเหรอ
อย่างโง่นะรอบนี้โง่นะ
อย่างโง่นะ
คุณหญิงคู่มั่นนี่ผมเจ็บนิดๆมากเลยครับผม
เจ็บนิดๆนะเจ็บไม่เมื่อกัดนิดเดียว
แต่งงานยังครับ
ยังไม่มีค่ะ
มีลูกยังครับ
ก็บอกว่าผัวไม่มี
ตกลงใครโง่วะเนี่ยตอนเนี้ย
ตรงตามสเปคของเธอบอกได้คำเดียวคันคอ
จริงๆไม่ได้มาเทปนี้แต่เทปนี้มันขาด
อ๋อเทปนี้ขาดคน
แต่ส่วนตัวคือชอบผลงานของพี่ออฟอยู่แล้วแต่ไม่ชอบนิสัยเขา
ห้ามพลาดในร้องข้ามกำแพง
สนับสนุนโดยยูโรช็อกโกพายพายนุ่มๆ อร่อยชุ่มช็อกโกแลต โรซ่าไลโคปีน อร่อยได้ประโยชน์ด้วย เลือกอร่อยเข้มข้น เลือกซุปเปอร์กาแฟรสเข้มข้น
11 นาฬิกากับอีก 38 นาทีด่วนข่าวเที่ยง